โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เราถอนไปใช่ไหมครับ ก็ถอนปุ๊บเงินเข้ามาเลยนะครับ สี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เข้ามาจริงนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะครับ ราคาเหรียญของคริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับสำหรับตลาดของคริปโตเนาะ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับ ในส่วนของแอปใหม่แอปนี้นะครับ ที่เป็นในส่วนของการบวกเลขที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการถอนเงินทั้งหมดนะครับสำหรับวิธีการสมัครหรือว่าอะไร หรือว่าวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ผมจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูกันได้ในคลิปที่หนึ่งเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยระดับหรือว่าเลเวลของผมเนี่ย ระดับเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลเวลเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งร้อย อ่าคะแนนนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ในการรับเงินนะครับกดรับ เอ็กซ์ พี มาก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ดูด้านล่างได้เลยนะ เพราะว่าผมได้สอนการใช้งานไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเชิญเพื่อนเนาะผมก็ได้รับคะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับผมอ่ะการถอนเงินนะครับ เราจะต้องเข้าไปถอนในส่วนของหน้าเว็บนะครับ ลิงก์การถอนเงินจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปถอนเงินกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็อยู่ในส่วนของเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ วิธีการเข้าสู่ระบบเนี่ยก็ให้เราล็อกอินตามแอปที่เราใช้สมัครเลยนะ เราล็อกอินผ่านอะไรแล้วก็ล็อกอินผ่านอันนั้นเข้าไปนะครับ ผมใช้ Google นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับ ก็ล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็อยู่ใน ระบบของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับ เราจะต้องมากดตรงสามขีดด้านบนซ้ายมือก่อนนะครับ ผมกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่การแลกเปลี่ยนนะครับ อ่าเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับ เป็นเงินนะครับ คะแนนก็คือเหรียญทองที่เรามีอยู่นะครับ ผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยจะเป็นอ่าตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดสี่แอปนี้นะครับ คะแนนจะรวมเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือเราถอนเงินนะครับ ก็คือคะแนนที่เรามีเนี่ยเราได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็มีเกมฟาร์มนะครับ เกมบวกเลขสองแอปนะครับ แล้วก็เป็นเกมวินนะครับผมอันหนึ่งนะครับ ก็เราเล่นแอปไหนมานะครับ คะแนนก็จะรวมกันนะครับ ผมทั้งสี่แอปนี้เนาะคะแนนจะไม่แยกกันนะครับ ก็คือเขารวมคะแนนให้เรานะครับ ผมก็คือสี่แอปนี้เราสามารถเล่นแอปใดแอปหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเล่นทั้งสี่แอปก็ได้นะคะแนนก็จะรวมกันนะครับ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ก็ให้เรากดบวกเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นในการแลกเปลี่ยนคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จี บี พี นะครับ กดแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี้ก่อนนะครับ ผมบวกคะแนนไปก่อนนะว่าเราจะใช้คะแนนกี่คะแนนนะครับ โอเค คะแนนเท่านี้นะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ มันจะรวมยอดเงินขึ้นไปตรงนี้นะครับ ผมนี่ ศู ศูนย์จุดหก จี บี พี นะครับ เป็นค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับผม กดแลกเปลี่ยนเลย โอเค แลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับ ยอดเนี่ยก็รวมขึ้นเป็นด้านบนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด จี บี พี นะครับ นี่ อ่า ด้านบนรวมยอดไปแล้วนะครับผม สำหรับแอป Givvy นะครับ Givvy แล้วก็ Play and Earn เนี่ย เราสามารถเข้าไปถอนเงินในแอปได้เลยนะ ไม่ต้องถอนผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเมนูการถอนในแอปอยู่นะครับ เมื่อเราแลกเปลี่ยนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ สาม ขีดนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนเงินหรือว่า withdraw นะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษเนาะ การถอนเงินตอนนี้นะครับผมมี Coinbase นะครับ อ่า Payeer Litecoin Amazon PayPal แล้วก็ Binance นะครับผม เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนผ่านช่องทางไหนนะครับ ส่วนตัวนะ ผมแนะนำให้ถอนผ่านเป็น Coinbase นะครับ จะดีที่สุดนะครับผม สำหรับ Coinbase เนี่ยก็คือมันถอนปุ๊บเงินจะเข้ากระเป๋าทันทีนะครับ ไม่ต้องรอนะ ก็ตามที่เขาได้บอกไว้นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก จี บี พี นะครับ เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ สอนหาเงินเข้าสตางค์โปรบ้างเถอะนะครับผมก็คือ ผมก็ได้สอนเกี่ยวกับการหาเงินคริปโตก็หลายแอปหลายเว็บนะครับ การจ่ายเงินเนี่ยบางแอปบางเว็บนะครับ มันจะรองรับในส่วนของกระเป๋าแต่ละกระเป๋านะครับ อย่างเช่นแอปนี้มันรองรับอ่า Coinbase PayPal Binance นะครับ เราสามารถถอนไปยัง Coinbase ได้นะครับ เมื่อเราถอนเข้า Coinbase แล้วเนี่ย เราสามารถโอนย้ายเหรียญจาก Coinbase นะครับ ไป Bitkub สตางค์โปร หรือว่า Binance ก็ได้นะครับ วิธีการทำเนี่ยใน YouTube มีสอนนะครับผมถ้าเราศึกษาเพิ่มเติม ตรงนั้นเนี่ยคุณจะมีความรู้เพิ่มนะครับ ถ้าคุณไม่ศึกษาเพิ่มเติม คุณก็จะไม่มีความรู้เลยนะครับว่าการทำกระเป๋าอ่า Bitcoin เก็บเหรียญต่างๆเนี่ยมันต้องมีกระเป๋าไหนบ้าง แล้วก็ Exchange ไหนบ้างที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าธนาคารได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลและก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับอ่าคริปโตต่างๆนะครับ มันมีข้อมูลที่เยอะมากๆนะครับผมโอเคนะครับ ผมจะถอนเงินไปที่ Coinbase นะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กรอกเป็นอีเมล Coinbase แล้วก็ยอดเงินที่เราต้องการถอนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตามตามนี้เลยนะ แล้วก็กดถอนเงินเลยนะครับ เมนูการถอนนะครับ จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่นะครับ กดถอนนะครับ อ่าความสำเร็จขึ้นแล้วนะครับ ผมตรงนี้ก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะครับ เห็นไหมมีการแจ้งเตือนขึ้นมาด้านบนนะครับ Bitcoin นะครับ สี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Coinbase นะครับ โอเคนะครับ ผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เราถอนไปใช่ไหมครับ ก็ถอนปุ๊บเงินเข้ามาเลยนะครับ สี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เข้ามาจริงนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะครับ ราคาเหรียญของคริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับสำหรับตลาดของคริปโตเนาะ ใครที่ติดตามข่าวสารอยู่เนี่ยก็น่าจะทราบดีนะครับ ยังไงเนี่ยลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดู เล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ